สวัสดีครับวันนี้มาสอนปรับภาพนะสำหรับคนคอมสเปคกลางๆนะอืม เปิดเนี่ยผมเปิดเนี่ยนะ reshade ถ้าเปิด reshade มันแบบยังลื่นอะ ที่คนเยอะอยู่ เฟรมก็นิ่งๆมันก็ไม่ได้กระชากอะไร อยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ แล้วแต่คอมด้วย ยิงใครก็ตายแหละ เออเออ แล้วก็ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงขับรถ เลยครับ เนี่ยรถก็ประมาณนี้นะ ไม่ต่ำกว่าร้อยเฟรมนะที่ผมเนี่ย setting ให้อะ มันก็เซ็ตไม่เยอะเท่าไหร่ อะไรก็ได้หมดนะอ่ะ มันดูกันเลย มีอะไรบ้างไปที่ setting เนี่ย display ปรับประมาณนี้นะ กราฟิกปรับตามนั้นเลยนะผมจะแนะนำอะไรเป็นอะไร นี่แต่ถ้าใครคอมกากต่ำกว่าผมอะ แนะนำให้ปรับเนี่ยลงไปตรงนี้ลงไป แล้วก็ตรงนี้ผมแนะนำปิดไปเลย ก็ปรับมันนี่แหละ ก็ advanced ไม่มีอะไรมากปรับนี้เป็น อี ซี อ่ะเออไม่รู้บอกไง ต่อไปก็ทิกรับนะไม่รับหรอกเขารู้มาแล้ว กดนี้ Task Manager ที่ขวาเป็น Task Manager ไปตรงนี้กด go to detail หาตัวที่มันมี K เยอะสุดเนี่ยเก้าหกหกสี่อ่ะ K สุดใช่ไหมที่ขวา set high เออ ก็แค่นี้มันก็จะคงที่ละ แล้วก็ NVIDIA ตัวเนี้ยอันนี้ก็ NVIDIA Control Panel ตัวเนี้ยใครคำกะตัวนี้ปรับลงมา กราไฟแล้วผม ก็พอเล่นได้นะ ถ้าอยากดัน เอฟ เอฟ ขึ้นมาจริงๆก็แบบทำแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็กด Manage สาม ดี เนี่ยปรับตามนั้นเลยนะ อันนี้ปรับให้เป็นสี่ศูนย์หกศูนย์ ไม่ดิปรับให้เป็นแบบการ์ดจอของเรา แล้วก็ตรงนี้ครับปรับเท่าไหร่ก็ได้อะ ตามใจ ผมผมจะปรับประมาณนี้ใครคำกล่าวก็ปิดไปเลย ออฟ นี่ก็เป็น เนี่ย แค่นี้แหละ กด apply ไป เออ เอฟ เอฟ เอ ผมเปิด on นะ เพราะเขาว่าคอมผมก็ก็พอได้ อืม ปรับไปแล้วก็ มันก็จะได้เลย ตอนนี้ผมลง reshade นะ มันมันเลยแบบ เอฟ เอฟ ดันดันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มันเขาก็ไม่ได้จะไปข้างล่าง reshade อะ ถ้าผมปิดมันก็อยู่ประมาณสองร้อยสามร้อย ผมลงก็มันก็จะลดมาเหลือร้อยห้าสิบสองร้อย ก็ มันก็เล่นได้นะครับ ชิวๆเลยภาพสดอะ กราฟิกกลางๆของผมอะ สำหรับใครที่อยากให้ผมเซตให้ก็เข้ามาเรียน Discord ได้นะ ผมเซตให้ฟรีนะ แต่แต่ผมไม่ไม่ประกันการันตีนะว่ามันจะ ลื่นนะ ผมบอกก่อน วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม